ตามหามาหลายปีเจอตัวแล้ว มีลูกค้าอยู่คนนึงค่ะ เคยสั่งซื้อกระเป๋าสตางค์พินไปหลายปีนะคะ แต่ปรากฏว่าทำกระเป๋าสตางค์หายนะคะ พอหลังจากกระเป๋าสตางค์หายนะคะ จากปกติแล้วถูกหวยในทุกๆวันนะคะ พอกระเป๋าสตางค์หายก็เลยไม่ค่อยถูกหวย ไม่รู้จะไปตามหาพินที่ไหนนะคะ วันนั้นไปโรงพยาบาลค่ะ นั่งรอหมออยู่นะคะ เลื่อนมือถืออยู่ อ้าวเจอพินนะคะ ก็เลยสั่งกระเป๋าสตางค์แล้วหลังจากนั้นกลับมาบอกพินค่ะ คุณพินจ๋าจากที่พี่ไม่ค่อยถูกหวยเลยนะคะ ตอนนี้พี่ถูกหวยในทุกๆวันเลยค่ะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ด้านในจะมีพุทธคุณที่เด่นๆในเรื่องของโชคลาภและการเงินนะคะ อย่างพุทธคุณของยันเศรษฐีหนุนการเงิน โชคลาภณเมตตา พุทธคุณณโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านหนุนในเรื่องของการเงินเงินก้อนใหญ่เลขมงคล สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ก็เป็นเลขมงคลที่หนุนการเงินและโชคลาภนะคะ และหางซิปก็จะมีพุทธคุณที่หนุนการเงินและโชคลาภเหมือนกันนะคะ เป็นพุทธคุณของยันพระศิวลีเป็นการยิงเลเซอร์ค่ะ มีเลขผู้สมเฝ้าทรัพย์ที่หางซิปด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ ได้เงินมาแล้วต้องเก็บเงินอยู่ด้วยนะคะ และในทุกใบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบยาวหรือใบสั้นใบกลางนะคะ จะมีเลขมหามงคลแห่งโชคลาภเป็นชุดเลข หนึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้า สำหรับใครที่พื้นดวงปีชงหรือฐานบุญมีปัญหานะคะ เสี่ยงโชคไม่ได้ การเงินไม่คล่องนะคะ แนะนำให้ใช้ชุดเลขมหามงคลแห่งโชคลาภเลยนะคะ โลโก้ก็เป็นสัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงินด้วยนะคะ ครบจบในใบเดียวหนุนเด่นๆในเรื่องของเงินและโชคลาภนะคะ ใบยาสีเขียวใบนี้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พินจะมีเคล็ดลับของการเปิดใช้ให้เฮงให้ปังจัดส่งไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ